<laughs> คอยดูของจริงนะ ปีกก๊อฟ ยกมา โอ้โห แบ็คบล็อกฮะลูกนี้โอ้โหกองดำ <laughs> แบ็คถึงขั้นขึ้นมาบล็อกเองฮะ พยายามเสิร์ฟอัดมาบู๊ยลูกนี้ พลิกเน็ตมาสวยงามอลังช่าง เดี๋ยวลุงจะแก้เกมด้วยการเสิร์ฟพลิกเน็ตคืนนะ ฟัด โอ้โห ลูกนี้อาจารย์จังว่าไงฮะ <laughs>
ว่าจะนอนแล้วล่ะเมื่อกี้แต่ร้อน ลงมาหน่อยดีกว่า
เอาละครับไม่เถียงกันต่างคนต่างเงียบฮะโอ้โห ไม่มันเลยเฮ้ยบล็อกคู่ก็มา บล็อก two บล็อก two โอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
ขึ้นบล็อกคู่ฮะจะผ่านไปตรงไหนฮะ4-2ครับ 3-2ฮะ ลองละ 3-2ลอง <laughs> ปัดเข้ามา เปิดได้สวย ยกมาเจ้าพอลูกนี้โอ้โห เบิ่งยากเนาะเน็ตดิ3 ทอครับ ปักเข้ามาลุงเปิดได้สวยพี่ก๊อฟยกสั้นๆแต่โอ้โหไม่เหลือครับ <laughs> ค่อยๆใช้กำลังกันนะฮะ กลางสนามบอกว่างั้น ลุงเสือว่าจะเสือไป ทางไหนปาดมานี่นะซ้ายโอ้โห ออกค่ะ <laughs> ลูกชัดเจนไม่ตัดสิน <laughs> โยกเข้ามาที่พี่เกาโลลูกนี้เจ้าพบทันเฉย เจ้าพบทำอย่างไรแต่โอ้โห ยอดเยี่ยมฮะ เตะลอดบล็อกมาลูกนี้สวยงามฮะ4-5ครับ ไปทางไหนฮะวันนี้ทีมเยอะฮะเข้ามา ปาดมาที่เจ้าสิริมันยกมา โดดไกลๆลูกนี้โอ้ย งั้นต้องพักหรือเปล่าอาจารย์จังฮะ <laughs> ไม่โดนเท่าไหร่นะ
แกเต็มเต็มไม่โดนเท่าไหร่แกเต็มเต็ม
โอเคฮะ โอ้โห ต้องเสิร์ฟทิ้งให้ฮะลูกนี้
ไม่เสิร์ฟทิ้ง ทิ้งทุกดอก
<laughs> ไปครับ ปักเข้ามา โอ้ยลูกนี้ ออกหรือเปล่าฮะ ออกครับ รับไม่ได้ฮะก็เลยบอกออก พยายามจะเสิร์ฟไปฟังในมาปิ๊บเจ้าพบลูกนี้โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห ถ้าเป็นพงว่าไอ้จะวิ่งทันอยู่นะฮะเมื่อกี้เนี่ย
ชมไปตัวภาคก็ได้
<laughs> ยังไงก็ได้ให้เข้าตัวเองอ่ะ ปัดเข้ามาโอ้โหวิ่งแน่ลูกนี้ ยังได้อยู่เจ้าพอโดนโอ้โหเต็มบล็อกอะ
บอตะกร้อโดนตะกร้อโดนไป ไม่รู้แล้วยังเสียงดังด้วยนะออย
ไม่มี
โอ้ยจะกูแปลให้พอดีเลยดีนะกูเห็นพอดี
อาจารย์ตัดสินนะฮะบอกดีฮะเปิดมา โดด โอ้โห สวยงามฮะ เตะสูงทีเดียวเชียว วันนี้ทีมเยอะฮะก็จะได้ฟัง ภาคเยอะหน่อย
ไม่ทีมเยอะแต่ว่าคนภาคมันแพ้บ่อยไง
<laughs> พูดไปนั่นพูดไปนั่น โอ้โหแกไม่ข้ามฮะลูกนี้ เนี่ยอาจารย์ชาตินะโอ้มา มีเสียงดังฮะวันนี้เสียงดังเชียว
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> ปัดเข้ามาโอ้โหลุงนี้ ยังได้อยู่หรือเปล่า เรียบร้อย ตามยังไงก็ไม่ทันครับลูกนี้ เอียงหมดเลย ลุงปาดไปที่หน้าซ้ายเจ้าสิริโรย แบกฮะลูกนี้9 เท่าครับเอาละครับ พยายามจะ ปั่นยาหรือเปล่าปัดเข้าไป เปิดด้วยซ้าย ยกด้วยขวากระโดดตู้หู สอตัวทันแต่ว่าลูกลงไปก่อนนะฮะ 9-10ฮะ ไปทางไหนดีฮะ
ออย
เกมเสิร์ฟลุงวันนี้
จำได้แล้ว ชื่ออาร์มใช่ไหม
ปักเข้าไปที่แบ็คเกอร์โอ้โหเหนียวจัดยกมา โดดไกลๆลูกนี้โอ้โห อาจารย์ว่าไงฮะ คงไม่ทันฮะลูกนี้10 เท่าฮะ 19ฮะ
เจมส์เขาโทรมาให้ไปตัดสินตะกร้อจริงๆด้วยแต่กูบอกว่า ไกลไม่ไปหรอก ที่ไหนนะพี่ เป็นโดมินิกนู่นน่ะ
โอ้โห เป็นตะกร้า 10-11ฮะ
สุขุมวิท กีฬาตำรวจเนี่ย เหมือนจัด3 วันเอง
10-11ปัดมาเจ้าสินวันยังอยู่ ยกขึ้นมา ต่อลูกนี้โอ้โห หลงฮะ หลงเป็นทุ่งยุทธยา <laughs> ลงเป็นทุ่งยุทธยาเลยนะฮะ 12-10ครับ เสียสมาธิเล็กน้อยถึงปานกลางไปจนถึงมาก12-10ปาดมาที่พี่ก๊อฟลูกนี้เปิดสบายยกมาสั้นลูกนี้โอ้โห บอกเสียครับ
เขาไม่เสียแต่ออกใช่ไหมออย
ไม่ธรรมดาจริงๆ11-12ฮะ แล้วเจ้าวุบจะ ปักเข้ามาโอ้ยกินสายเจ้าสินวันยังอยู่ยกมาเข้าจุดต่อลูกนี้โอ้โห เอาแล้วครับ
คนภาคเหนือนะครับคนภาค
ชิวๆฮะ ตัวไหนเหรอ ปาดมาโอ้โหเจ้าพบเปิดได้สวยยกมาเด่นนี่อะไรลูกนี้โอ้โห ธรรมดาครับ ตัวไหนล่ะ13-12เหรอ โอ้โหฝั่งนี้นำฮะ32ฮะ ปิดเลยหรือไม่ยังอยู่ครับเอาซิมอนยกมาสวยๆลูกนี้ต่อลูกนี้โอ้โหออกครับ โอ้โห เสียดายฮะ จะล็อกเกมได้หรือเปล่าครับเพื่อ2ทีมฮะ12-14แบบจะเสิร์ฟไปฝั่งไหนฮะ ปัดเข้ามาหยอดมาลูกนี้ยกด้วยซ้ายระเบิดลงโอ้โหเรียบร้อย เกมครับโอ้โหเจ้าภพเอาชนะได้ครับ